คันบ่ทันออกเอาใส่กระบะไปโรงกลึงคำให้เพิ่นเอาออกให้คราวเดียวมันก็สิลำบากโพดเนาะแต่เข้าไปในเมี่ยงก็ไกลเติบอยู่ดิจังซั่นเฮาถอดออกไปดีกว่าเนาะค่ะนะมันบ่ออกอีหลีจ้ะเป่าเกียดก็แล้วเชื่อมก็แล้วเชื่อมก็บ่ได้ว่าสิเชื่อมน็อตตอกก็ดออกมาทางเดียวคือม้างออกเอาไปโรงกลึงของมันสิจบก็อยู่โรงกลึงพุ่นล่ะครับแม่นบ่ผู้เจ้าว่าสาสิเปลี่ยนข้อถอซื่อๆเฮ็ดมาเป็นอาทิตย์แล้วบ่ทันได้แล้วอยู่ทีนี้ก็สิได้ม้างอันนี้ออกอีกก็ไปทาให้เพิ่นเฮ็ดให้ก็จังสิได้ขึ้นมาเอามาประกอบอีกโอ้ยจะมันมันยากลำบากลำบนคักเด้อนี่ล่ะคันปล่อยให้มันห่างคักหลายมันก็สิมันก็สิเฮ็ดยากแบบนี้ใส่มีรถกงรถเก่าก็ดูแลมันดีๆแน่เด้ออย่าปล่อยตั้นตามยถากรรมไหลสามันสิเป็นคือคันนี้เด้บ่เจ้าเบิ่งสภาพรถคันม้างนี่ก็เสียเวลาคือกันอยู่เด้นี่ลำบากคือกันเทียบเท่ากับบันเกียใส่กระบะไปคือกันเพราะว่าเฮาก็เลือกเอาเอาลำบากมากนี่ก็แล้วกันเนาะแต่กวางก็เอาอันนี้งัดกับอันนั้นกับอันนี้ดึงหน้าดึงหลังอยู่ข้อยก็ตั้งกล้องไว้ข้อยก็ย่างหนีมันก็โดนเนาะส่วนสิแล้วเนาะเฮ็ดแต่ละรอบมันใกล้ออกแล้วบัดทีนี้ก็งัดมันงัดยากหม้องนี้ล่ะคันนี้ว่าแม่นเขาเฮ็ดเคียงมา สองสาม รอบแล้วบ่มันเคยอันไปตกน้ำท่วมเทื่อนึงน้ำท่วมถนนพอข่อยขี่ไปบุป่าที่นี่เคียงมันวูบมันก็ห่างดับไปเลยมันข่อยขี่ไปเรียนอาชีวะเนาะปวชปวชสามปีก็บูน้ำท่วมคือขี่ไปกระดับขี่ไปได้จักตืดเดียวกระดับตาติดอีกบิดไปกระดับเฮ็ดจังสีเป็นกิโลอะน้ำท่วมก็สิผ่านส่วนสิหลอดเมียเฮียนได้สุดลูกเสียเนาะรองเท้าจมน้ำป้อมป้อมป้อมยามสตาร์ทเปิดโชคสตาร์ทแล้วก็บิดเปิดโชคสตาร์ทแล้วก็บิดระยะทางหนึ่งกิโลสู้ชีวิตคักเด้อตอนนั้นยังเงินเจ้าของอยู่ว่าข่อยฮอดเฮียนได้จังไดก็มีอีกรอบนึงมันเคียงอีหยังนี่ล่ะเราไปเฮ็ดน่าจะสองรอบมั้งนี่รอบที่สามน่ะชินกรมั่งทำการมั่งอีกเพราะว่ามันทนเด้รถคันนี้ขี่ดีเตือพุ่นละไปเอาเริ่มถอดออกแล้วออกยากอยู่งัดยากอยู่เฮ็ดจนอันสิมื้อสิค่ำพุ่นเด้นี่สิแล้วแต่ละรอบรวมรถคันเดียวนี่ล่ะรถมันมีสตอรี่เฮ็ดขี่ซื่อๆเด้เนี่ยบ่ได้แต่งแต่งนี่หนักหนาไปก็นี่อีกเติมโยกจ๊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 กดึงออกแล้วเขาเอิ้นอีหยังก็ฝาเสือสูบซั่นบ่งัดเอาแต่ฝาเสือสูบมันมั้งก็ถ้าเอาไปส่งโรงกลึงโลดแล้วก็เอาอันนี้มันขึ้นไปเสียบไว้หม้องเก่าแล้วก็เตรียมขันน็อตตัดๆๆไว้ต้องปิดไว้ดีๆเดี๋ยวขี้ฝุ่นขี้ฝอยเข้าอีกมันสิแบบ ยากอีกเด้อบัดนี้บ่ว่าเลยเนาะอันนี้ก็ไปจอดไว้เฮียนแม่มันก็สิบ่ได้อันนี้ก็สิบ่ได้ดูแลเฮาต้องคุมไว้ดีๆให้สถานที่สมเด้ทุกข่อยนี่มันธรรมดาเด้ออกสมนอกสถานที่พร้อมเด้เอาขันน็อตใส่ตัดๆๆไว้แล้วอย่าแบบว่าจังสิบ่ลืมจังสิบ่เสียนะจังสิครบสุตัวไปเจผู้เจ้าทายเด้อว่าไปโรงกลึงนี่สิจบเท่าใดเม่นไว้ได้เด้อ <laughs> ผู้เจ้าสิเดาถูกบ่เอาเริ่มเก็บอันอะไรใส่ประกอบไว้เฮาสิเอาแต่อันฝาสูบมันไปเอิ้นบ่ถือก็อย่าสว่าข่อยเด้อข่อยก็หลงคือกันเฮาถอดได้ก็ต่ออันนี้ไปละก็สิเก็บอุปกรณ์เข้าเมียนก่อนได้ขึ้นมาแล้วเฮาจังสิมาประกอบอีกรอบอุปกรณ์ก็หลายคักเคียงมือใหญ่ไปใหญ่มาอยู่สองบาดที่นี่ก็สิเอาผ้ามาคลุมไว้กันขี้ฝุ่นขี้ฝอยเขามันจังสิบ่ยากยามเฮาอันเฮ็ดอีกรอบนึงเก็บใส่ถุงหุหิวเตรียมถ้าไปอัน โรงกลึงจ้ายังบ่แล้วเด้อขอยตัดคลิปออกสิไปต่อ อี พี อันเจ็ดให้ผู้เจ้าสภาพก่อนไปโรงกลึงมันก็สิประมาณนี้กล่องข่อยเบอร์เสยนะผู้เจ้าทายเบิ่งเด้อว่าไปจบที่โรงกลึงจักบาทคอมเมนต์ไว้ได้เด้อจ้าหางานยากอีกต้องไปเบิ่งตัว อี พี เจ็ดเด้อจ้าเด้อมีตัวให้เบิ่งยาวๆ